การศึกษาค้นคว้า สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับเรื่องการศึกษาค้นคว้าแต่จะเป็นการศึกษาค้นคว้าอะไรนั้น เราตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในชั่วโมงสุดท้ายของวันนี้ ครูจะให้นักเรียนทำรายงานเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านนะคะ โดยให้นักเรียนไปสอบถามจากผู้ปกครอง หรือผู้รู้ในชุมชนนะคะว่ามีนิทานเรื่องไหนบ้างที่มีคติสอนใจให้ทำความดี เอ๊ะ แล้วการทำรายงานนั้นเราต้องทำอย่างไรบ้างคะคุณครู เป็นคำถามที่ดีมากค่ะกิ่ง ครูกำลังจะอธิบายถึงขั้นตอนการทำรายงานให้นักเรียนฟังพอดีเลยค่ะ การทำรายงานนั้นเราต้องรู้ถึงหัวข้อหรือเรื่องที่จะทำรายงานก่อน เมื่อเราได้หัวข้อการทำรายงานแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนการศึกษาค้นคว้าค่ะ ซึ่งการศึกษาค้นคว้านั้นจะเป็นขั้นตอนที่นักเรียนต้องลงมือปฏิบัติค่ะ การศึกษาค้นคว้าข้อมูลนั้นเป็นวิธีการศึกษาค้นคว้าหรือค้นหาคำตอบสิ่งที่สนใจ สิ่งที่สงสัย มีขั้นตอนดำเนินการที่สำคัญบางประการ ตัวอย่างเช่น สนใจศึกษาค้นคว้าว่ามีนิทานพื้นบ้านในท้องถิ่นของตนเรื่องใดบ้างที่สอนให้ทำความดี ผู้ศึกษาค้นคว้าต้องกำหนดรายละเอียดและดำเนินการโดยเริ่มต้นที่กำหนดปัญหากำหนดข้อสงสัยหรือกำหนดเรื่องที่สนใจ เช่น ชื่อนิทานพื้นบ้านในท้องถิ่นที่สอนให้ทำความดี ขั้นตอนต่อมาเราต้องกำหนดจุดประสงค์การคาดเดาคำตอบและประโยชน์ที่จะได้รับโดยรวบรวมรายชื่อนิทานพื้นบ้านในท้องถิ่นที่สอนให้ทำความดี จากการคาดเดา น่าจะมีนิทานที่สอนให้ทำความดี10%ของจำนวนนิทานพื้นบ้านในท้องถิ่น จากนั้นก็นำข้อคิดจากเรื่องไปเป็นแนวปฏิบัติตน เมื่อครบ1สัปดาห์ให้เริ่มค้นคว้าข้อมูล ซึ่งจะต้องมีเรื่องที่ดำเนินการคือ เครื่องมือเครื่องใช้ แล้วเครื่องมือเครื่องใช้คืออะไรคะ เครื่องมือเครื่องใช้ในที่นี้ประกอบไปด้วย แบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ และแบบบันทึกค่ะ ส่วนการดำเนินการในขั้นต่อมา เราต้องรู้จักวิธีการติดต่อกับบุคคล และสุดท้ายเราต้องรู้จักวิธีการใช้แหล่งเรียนรู้ค่ะสำหรับในสัปดาห์ที่1นั้น เราควรที่จะใช้เครื่องมือเครื่องใช้ในการสอบถามจากบุคคล ได้แก่ ผู้ปกครองและผู้รู้ในชุมชนค่ะ ผู้ปกครองก็อย่างเช่น พ่อแม่ ลุงป้าน้าอา ตายายใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วผู้รู้ในชุมชนล่ะครับ มีใครบ้าง
ผู้รู้ในชุมชนได้แก่ ครู ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน พระภิกษุ มัคคทายก และผู้มาทำบุญที่วัดค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลจากผู้รู้แล้ว ในสัปดาห์ที่ 2 เราจะใช้วิธีการสืบค้นจากแหล่งเรียนรู้ค่ะ อย่างเช่น ห้องสมุด เราสามารถสืบค้นได้จากเอกสารสิ่งพิมพ์ สารานุกรม อินเทอร์เน็ต เป็นต้น พอมาถึงสัปดาห์ที่ 3 เมื่อเราหาข้อมูลจากห้องสมุดได้แล้ว เราก็ควรสืบค้นจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆด้วย เช่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับศูนย์วัฒนธรรมในจังหวัด รายการวิทยุโทรทัศน์เป็นต้นค่ะ เอาละค่ะน้องๆ จากที่คุณครูอธิบายมา มีน้องๆ คนไหนสงสัยไหมคะ ว่าการค้นคว้าข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต วิทยุ และโทรทัศน์นั้น จะมีการค้นคว้าข้อมูล และบันทึกข้อมูลที่ได้มาอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราไปหาคำตอบกับช่วงนี้ชี้แนะได้เลยค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เมื่อต้องการค้นคว้าหาข้อมูล หรือบันทึกข้อมูลผ่านสื่อ วิทยุ โทรทัศน์ และคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วน ควรมีการบันทึกด้วยแถบบันทึกเสียง หรือบันทึกด้วยวีดิทัศน์ หรือใช้แผ่นดิสก์บันทึกเก็บไว้ และหากใช้แผนภาพความคิดบันทึกเฉพาะคำสำคัญ ก็จะช่วยเตือนความจำและนำมาเขียนด้วยสำนวนของตัวเองได้ค่ะ เมื่อเราหาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ได้แล้ว ในสัปดาห์ที่ 4 และสัปดาห์ที่ 5 จะเป็นการแสดงข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และหาค่าทางสถิติค่ะ เช่น การจัดทำข้อมูล จัดกลุ่ม จัดประเภท จำนวนเรื่อง โดยใช้ค่าสถิติร้อยละ จากนั้นจะเป็นการสรุปผล อภิปรายผลการศึกษาค้นคว้า ว่าเป็นไปตามที่คาดเดาไว้หรือไม่ อย่างไร เช่น การสรุปผลว่ารายชื่อหนังสือนิทานที่สอนให้ทำความดี มีเพียงพอต่อการนำมาอ่าน เพื่อนำข้อคิดจากเรื่องไปปฏิบัติหรือไม่ อย่างไร พอมาถึงสัปดาห์ที่ 6 และสัปดาห์ที่ 7 จะเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลค่ะ และสัปดาห์สุดท้ายเป็นการเพิ่มเติมรายละเอียดและส่งผลงานค่ะ
คุณครูครับ แล้วถ้าเราไปค้นคว้าความรู้มาจากแหล่งอื่นแบบเนี้ยจะไม่ถือว่าเป็นการขโมยข้อมูลกันหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะท็อป ครูกำลังจะอธิบายให้ฟังพอดีเลย การที่เราไปค้นคว้าความรู้จากแหล่งความรู้ต่างๆ ผู้ค้นคว้าจำเป็นต้องบันทึกแหล่งที่มาของความรู้นั้นให้ชัดเจน เพื่อนำไปอ้างอิง และจัดทำบรรณานุกรมไว้สำหรับผู้อ่านที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องที่กล่าวถึงได้อีกค่ะ แล้วมีวิธีการเขียนบรรณานุกรมอย่างไรคะ ก็อย่างเช่น ราชบัณฑิตยสถาน มหภาค พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2542 มหภาค กรุงเทพ ทวิภาค นานมีบุ๊กพับลิเคชั่น จุลภาค 2546 มหภาค เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนรู้ถึงขั้นตอนการทำรายงานแล้ว วันนี้กลับไปบ้าน ก็อย่าลืมไปทำรายงานที่ครูสั่งนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ นักเรียนกลับบ้านได้ค่ะ น้องๆ คะสำหรับวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว น้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ